การที่ผมออกมาเล่าออกมาพูดมุมมองต่างๆเพราะอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าอาจจะมีคนที่คิดเหมือนที่ผมมอง และก็อยากให้มีใครสักคนที่กล้าที่จะออกมาพูดเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าพวกเราอยากเห็นบ้านเมืองเจริญขึ้น บ้านเมืองเป็นอนาคตของเยาวชน เราต้องกล้าที่จะให้โอกาสสำหรับคนใหม่ๆ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะยุติคนหน้าเดิมๆ ไม่ต้องเข้ามาในสภาอีกแล้ว เพื่อที่ประเทศชาติจะได้เป็นโลกของคนรุ่นใหม่สักทีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมอยากที่จะเอาข้อคอมเมนต์ของท่านผู้ชมบางท่านนะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ผมมีแนวคิดหรือมุมมองอย่างไร กับความคิดเห็นของท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าช่วงนี้ ผมจะค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงเรื่องของปัญหาการเมืองภายในประเทศไทย และผมก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมือง ได้แนะนำวิธีการที่เราจะเลือกผู้แทนที่ดี วิธีการที่เราจะแสดงออกถึงความรักชาติอะไรต่างๆนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าคุณหมอไม่น่าไปพูดเรื่องการเมืองเลย ไม่อยากให้ไปพูดไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้กลับมาทำโคกหนองนาให้กลับมาทำสิ่งที่อะไรที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณในความปรารถนาดีของ เอฟ ซี นะครับ แต่ทำไมผมถึงยังพูดเรื่องการเมืองอยู่นะครับ หรือพูดให้ข้อคิดอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ วันนี้การที่พวกเรามีความยากลำบาก มีปัญหาสารพัดปัญหาที่รุมเร้าพี่น้องประชาชนวันนี้ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากการที่เราได้ผู้แทน ได้สส ได้คณะรัฐบาลได้ผู้บริหารบ้านเมืองที่ไม่ดี มันก็ส่งผลมาถึงการบริหารงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วประเทศไทยจะทำอย่างไรถึงจะดีขึ้น การที่ผมออกมาพูดเพราะผมอยากเป็นหนึ่งเสียงที่ช่วยให้มุมมองในอีกมิติหนึ่ง ไม่ใช่เป็นมุมมองเดิมๆเหมือนกับการสร้างกระแส เหมือนกับการเชียร์พรรคโน้นพรรคนี้ โดยที่ขาดซึ่งความเป็นกลาง สังคมไทยวันนี้เป็นสังคมแห่งการ ชิงดีชิงเด่น การชิงดีชิงเด่นถ้าชิงด้วยผลงานชิงด้วยความซื่อสัตย์ชิงด้วยความยุติธรรม ชิงด้วยความดีเนี่ยมันไม่มีใครว่าครับ แต่วันนี้มันกลับเป็นสังคมแห่งการชิงดีชิงเด่นจากการฉกฉวยผลประโยชน์ จากการชิงความได้เปรียบ ซึ่งมันไม่ใช่ สิ่งที่ดีที่ คนควรจะยึดถือและปฏิบัติ การที่ผมออกมาพูดผมอยากจะตีแผ่ถึงแนวความคิดของผม ซึ่งผมไม่ได้อิงว่าคุณจะยึดติดพรรคอะไรคุณจะสีอะไร แต่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ สิ่งที่พวกเราจะช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้คืออะไร ถ้าวันนี้เราคนไทย เริ่มที่จะตระหนักสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ของพวกเรา เราควรที่จะรู้ว่าเราจะเลือกพรรคไหนสสแบบไหน ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนพวกเรา และวันนี้คนไทยเอง ยังจะยอมรับกับการซื้อเสียงขายสิทธิ์ กับการมี ความผูกขาดทางอำนาจ การส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจาก พ่อสู่ลูกจากตระกูลนั้น อะไรต่างๆสารพัดเนี่ย พวกเรายังอยากให้ประชาธิปไตยประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแบบผูกขาดจากรุ่นสู่รุ่นหรือไม่ ผมคิดว่าประชาธิปไตยคือความหลากหลายของความคิดความหลากหลายของผู้เล่น มากกว่าที่เราจะเจอแต่หน้าเดิมๆวันนี้ทำไมคนไทยถึง มีหน้าใหม่ๆเข้ามาน้อย ทำไม สังคมไทยถึงไม่เปิดโอกาสให้กับนักการเมืองคนรุ่นใหม่เข้ามาบ้าง วันนี้ พวกเราเลิกไปยึดติดกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองยึดติดอำนาจ เราไม่ต้องสนใจว่าคนที่จะมาเล่นการเมืองจะต้องเป็นคนมีเงินเป็นคนรวย ผมว่ามันให้มองที่ วิสัยทัศน์ หรือการทำงาน วันนี้ถ้า คนไทยจะไปเลือกนักการเมืองจากคนที่มีอำนาจที่ให้คุณให้ผลประโยชน์กับเราได้เนี่ย มันก็เท่ากับเป็นการที่ปลูกฝังให้ประชาชน เข้าใจหรือเชื่อในสิ่งที่ผิดๆการที่ผมออกมานำเสนอหรือตีแผ่ในความคิดของผม เพราะผมคิดว่า ยังมีพี่น้องประชาชนอีกเป็นจำนวนมาก ที่มีความคิดเห็นที่เชิงสร้างสรรค์ ที่มีความคิดเห็น ที่อยากให้ประเทศชาติพัฒนา อยากเห็นความเสมอภาค อยากเห็น การกระจายที่ทั่วถึง ไม่ได้แยกว่าจังหวัดไหนมีสสพรรคอะไร แต่ให้ทุกจังหวัดของประเทศไทย ได้ถูกการพัฒนา และอยากให้ นักการเมืองรู้จักคำว่าพอ พอคืออะไรครับ พอที่จะเปลี่ยนตัวกันเล่นบ้าง ส่งคนรุ่นใหม่เข้ามาลงสนามบ้าง ให้ประชาชนได้มีโอกาสได้กินข้าวกับอาหารใหม่ๆบ้าง หลายคนอาจจะบอกผมว่า ประเทศไทยไม่มีโอกาสเปลี่ยนได้ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนทุกคนมีหัวใจที่แน่แน่ว ที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศ อยากที่จะลด อำนาจและบทบาทของใครหลายๆคนที่เราเบื่อแล้วเพราะเราเห็นมานมนาน ประชาชนก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจ ในการที่จะกาเอาคนใหม่เข้ามานะครับ วันนี้พี่น้องประชาชน เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศหรือเราอยากที่จะให้มันเป็นแบบเดิม ถ้าวันนี้ประชาชนไม่ร่วมมือกันในการที่จะกล้าที่จะเลือกคนใหม่ๆเข้ามา เราก็จะเจอปัญหาแบบนี้ซ้ำเติมเราไปเรื่อยๆ ถามว่าวันนี้สังคมที่เป็นอยู่แบบนี้ ก็ต้องถามกลับไปว่าพี่น้องประชาชนรู้สึกอึดอัดไหมรู้สึกเบื่อไหม ถ้าเราอยากที่จะเห็น การเปลี่ยนแปลงหรืออยากเห็น สิ่งใหม่ๆเข้ามาพี่น้องประชาชนก็น่าที่จะ ใช้ความคิด มองโลกว่าวันนี้ มันเป็นโลกของคนรุ่นใหม่ มันเป็นโลกของสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการไว้ให้กับ เยาวชนคนรุ่นหลัง มากกว่าที่คนรุ่นเก่าๆจะดึงให้ประเทศไทยยังย่ำอยู่กับที่ ถามว่าการที่ผมออกมาพูด ผมกังวลหรือ คิดว่าจะมีคนมาติดตามผมน้อยลงหรืออะไร ผมคิดพวกนี้ไหมผมไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ครับ เพราะผมคิดว่าประชาธิปไตยก็คือการเห็นต่าง แต่ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชน ก็คงจะเข้าใจว่าวันนี้การที่ประเทศชาติเนี่ยแตกแยกขนาดนี้การที่มีปัญหาแบบนี้ เพราะมันไม่มีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในระบบเลย มันมีแต่รูปแบบเดิมๆชีวิตเดิมๆแล้วพวกเราก็เจอปัญหาแบบเดิมๆผมเชื่อว่ายังมีคนอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นและไม่กล้าพูด แต่ก็รู้สึกอึดอัดอยู่ในใจ ผมก็เลยพยายามที่จะนำเสนอ และให้มุมมองอีกด้านหนึ่ง ถามว่าวันนี้ ถ้ามีแต่คนเชียร์ รัฐบาลดีแล้วรัฐบาลสุดยอด แล้ววันนี้รัฐบาลได้กลับไปมองกลุ่มคนที่เขาไม่ชอบหรือเขาเห็นต่างไหมล่ะ หรือแต่จะทำอะไรก็ได้ที่จะเอาชนะใจคนที่เลือกเขาเข้ามา ถ้าแบบนี้ ประเทศไทยก็ยังไม่เกิดความสงบสุข แต่ถ้าวันนี้ คนไหนไม่ดี แสดงสปิริตลาออก ก็ปล่อยให้คนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ ประเทศไทยจะไม่เดินไปข้างหน้าได้เร็วกว่านี้หรอครับ แต่วันนี้ถ้าพวกเรายัง มาอ้างเหตุผล อ้างตลอดเนี่ย ไม่ได้ผิดไม่ได้ทำอะไรแย่ไม่อะไรเลย วันนี้พวกเราจะเปลี่ยนผู้เล่นหรือเราจะแก้ตัว ผมว่าการเปลี่ยนผู้เล่นมันจะทำให้เราเกิด สิ่งใหม่ๆเข้ามาเร็วมากกว่าที่เราจะแก้ตัวนะครับ คำว่าแก้ตัวเนี่ย มันเห็นมาบ่อยแล้วเห็นจนกระทั่งวันนี้สังคมไทย เป็นแบบนี้ไงครับ การที่ผมออกมาเล่าออกมาพูดมุมมองต่างๆเพราะอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าอาจจะมีคนที่คิดเหมือนที่ผมมอง และก็อยากให้มีใครสักคนที่กล้าที่จะออกมาพูดเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าพวกเราอยากเห็นบ้านเมืองเจริญขึ้น บ้านเมืองเป็นอนาคตของเยาวชน เราต้องกล้าที่จะให้โอกาสสำหรับคนใหม่ๆ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะยุติ คนหน้าเดิมๆไม่ต้องเข้ามาในสภาอีกแล้ว เพื่อที่ประเทศชาติ จะได้เป็นโลกของคนรุ่นใหม่สักที วันนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ